ก็อาจจะสูงกว่าตัวกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นเพราะว่าตัวกองทุนนี้เนี่ยเป็นตราสารหนี้ระยะกลางระยะยาวนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของตัวคุณภาพของบริษัทที่ลงทุนเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความปลอดภัยสูงเพราะว่า เป็นการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหรือพวกตราสารหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อันนี้รางวัลที่ได้รับจาก Money and Banking Award 2014 สำหรับ 2 กองนี้คือรางวัลอะไรคะคุณประภาส
ก็เป็นรางวัลที่ผลประกอบการโดดเด่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นรางวัลที่ให้โดยหนังสือตัวการเงินธนาคารนะครับซึ่งเขาก็จะจัดในช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาให้รางวัลสำหรับกองทุนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหนี้ตราสารทุนกองทุน LTF RMF นะครับบลจ.กรุงศรีก็เป็นหนึ่งในบลจ.สักประมาณ
ค่ะ
4-5 บลจ.ที่ได้รับตัวรางวัลกองทุนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวตราสารหนี้ครับ
อืมค่ะ ทีนี้จริงๆต้องยอมรับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยกรุงศรีตราสารเพิ่มทรัพย์แล้วก็พันธบัตรเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ยเราไม่ค่อยได้คุยกันในรายการนะคุณประภาสก็เลยอยากจะให้ช่วยขยายกันหน่อยดีไหมคะ
ครับ
แต่ละกองเนี่ยไปลงทุนในอะไรอย่างไร
ได้
แล้วก็เหมาะกับผู้ลงทุนในประเภทใดเอามาเริ่มที่ตัว KFS Plus กันก่อนนะคะ
ได้ครับก็ตัวกองทุนเปิดตัว KFS Plus หรือกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารเพิ่มทรัพย์ครับเป็นตัวกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นๆก็คือพวกไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลเงินฝากธนาคารนะครับหรือตัวหุ้นกู้ต่างๆหุ้นกู้ธนาคารพาณิชย์บ้างหุ้นกู้บริษัท leasing บ้างหุ้นกู้บริษัทเอกชนบ้างที่มี credit rating เนี่ยในระดับที่ A ลบขึ้นไปนะครับแล้วก็มีอายุสั้นๆประมาณสักประมาณ3เดือนไม่เกิน6เดือนนะครับดังนั้นในตัวอายุกองทุนนี่จะสั้นมากก็คือว่ามีตัวตราสารต่างๆหรือเงินฝากที่เราฝากตั้งแต่3วันก็มี7วันก็มีนะครับ14วันก็มี1เดือน2เดือน3เดือนก็มีนะครับตัวกองทุนตัวนี้เน้นก็คือว่าพยายามให้ตัวมูลค่าสินทรัพย์ครับที่เป็น N ที่เราเรียกว่า net asset value นะหรือมูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ยเพิ่มค่าทุกวันแล้วก็ไม่ติดลบดังนั้นเนี่ยในแง่ของตัวกองทุนกองนี้เนี่ยก็จะต้องมีความมั่นคงและปลอดภัยที่สูงเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราก็คือว่าเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่มีเงินเย็นและต้องการเอาเงินมาพักนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็สักวันหนึ่งในอีกอาทิตย์หนึ่งอีก2อาทิตย์อีกเดือนอีก2เดือน3เดือนเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนั้นนะครับดังนั้นเลยกองทุนกองนี้ก็จะมีลูกค้าค่อนข้างมากมายทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลโดยทั่วไปที่อาจจะมีเงินฝาก 5,000 บาท 10,000 บาทก็มาฝากไว้เพราะว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยจะสูงกว่า บัญชีออมทรัพย์ของธนาคารแต่ว่าบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารโดยทั่วไปก็จะสะดวกในการ เบิกนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ ATM เบิกได้ใช่ไหม
ค่ะ
เบิกวันนี้ได้เงินพรุ่งนี้เลยได้เงินวันนี้เลยแต่ถ้าเป็นกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารเพิ่มทรัพย์เนี่ยเบิกวันนี้จะได้เงินวันพรุ่งนี้ครับ
ที่บวกหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่อัตราผลตอบแทนก็จะอยู่สักประมาณ 2% นิดหน่อย ในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับก็ถือได้ว่าก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับเงินฝากประเภท3เดือน6เดือนฝากประจำของธนาคารดังนั้นก็ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าเงินฝากธนาคารที่ฝากเงินไว้แบบประเภท6เดือน3เดือนหรือ1ปีแล้วก็รู้สึกว่าฝากประจำแล้วอาจจะบางครั้งต้องการใช้เงินเนี่ยเวลาไปถอนเงินเนี่ยก็จะไม่สะดวกเพราะว่าต้องเป็นถูกล็อกไว้3เดือน6เดือนปีนะฮะแต่ตัวกองทุนกองนี้ให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่าก็คือไม่ต้องล็อกตัวเอง3เดือน6เดือน1ปีนะแต่ท่านก็สามารถที่จะลงทุนไปได้นะครับ3เดือน6เดือน1ปีก็สามารถลงทุนได้นะฮะเพียงแต่ว่ามีความยืดหยุ่นในการที่จะถอนเงินได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยพวกบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับที่จำเป็นจะต้องหมุนเงินก็จะชอบเช่นเดียวกันนะครับพวกบริษัทที่เป็น SME นะฮะเจ้าของกิจการเล็กๆบางครั้งมีเงินเย็นแทนที่จะไปอยู่ในบัญชีกระแสรายวันไม่ได้ดอกเบี้ยหรือไปอยู่ออมทรัพย์ได้ดอกเบี้ย 0.5% เขาก็รู้ว่าอีก3วันเขาจะใช้นะอีก7วันหรืออีก10กว่าวันจะใช้นะเขาก็จะมาฝากไว้ตรงนี้บ้าง 500,000 บ้างล้านหนึ่งก็มีหรือบริษัทใหญ่ๆก็มีครับฝากที่เป็นร้อยล้านหรือเป็นหลักพันล้านก็มีนะครับก็จะเป็นกองทุนที่เหมาะสำหรับไว้เตรียมไว้สำหรับบริหารสภาพคล่อง
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือบริษัทห้างร้านโดยทั่วไปทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับทั้งที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยที่ใช้บริการของกองทุนกองนี้นะ
ค่ะอีกตัวหนึ่งเป็นกองทุนเปิดกรุงศรีพันธบัตรเพื่อการเลี้ยงชีพตัวนี้เป็น RMF ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้
ครับก็จะเป็นกองทุนที่จะได้รับความนิยมจากคนที่ต้องการลงทุนใน กองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับเพื่อที่จะประหยัดภาษีนะฮะแต่เนื่องจากว่าตัวเองอาจจะมองว่าการลงทุนเนี่ยตัวเองอาจจะจัดพอร์ตการลงทุนแล้วพบว่ารับความเสี่ยงได้ไม่สูงนะครับดังนั้นเนี่ยเงินที่จะจัดสรรที่จะลงทุนในกองทุนประเภทต่างๆอาจจะต้องมีตราสารหนี้ด้วยที่มีความปลอดภัยและมั่นคงสูงนะครับดังนั้นตัวกองทุนที่เป็นตัวกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF เนี่ยของเรากองนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ที่ว่าถ้าหากว่าเงินของท่านนะที่จะลงทุนในกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF เนี่ยและอยากที่จะจัดสรรเงินที่มาลงในกองทุนกลุ่มประเภทนี้เนี่ยที่จะอยู่ในตราสารหนี้เท่านั้นหรืออาจจะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐเท่านั้นนะครับกองทุนกองนี้ก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับเพราะมองว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีการลงทุนในหุ้นอยู่ใน LTF อยู่แล้วแล้วก็มีสัดส่วนการลงที่ค่อนข้างมากแล้วอยากที่จะมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ประหยัดภาษีด้วยเนี่ยก็กองทุนเปิดกรุงศรีพันธบัตรเพื่อการเลี้ยงชีพก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นครับ
ค่ะ ก็เป็น 2 กองทุนนะคะ ล่าสุดที่ได้รับรางวัลจาก Money and Banking Award 2014 ทีนี้สัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณประภาสเราคุยกันถึงอีกกองทุนหนึ่งอันนี้ถือเป็นกองทุนใหม่ของตัวกรุงศรีด้วยนะคะ คือกองทุนเปิดกรุงศรี Global Healthcare Equity ปันผลนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุยกันอยู่ในช่วงของการเปิดขาย IPO ใช่ไหมคะคุณประภาส
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นกองทุนที่เปิดเสนอขายตั้งแต่วันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับ จนถึงประมาณวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ลงทุนก็สามารถไปสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขาทั่วประเทศไทย หรือบลจ.กรุงศรีก็ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 026575757 ก็ได้ ว่าอยากจะคุยกันในรายละเอียด หรืออยากจะสอบถามเจ้าหน้าที่ในรายละเอียดนะครับ แต่ก็ขออนุญาตที่จะเรียนคร่าวๆอย่างนี้ครับ ที่เราคุยกันไปอาทิตย์ที่แล้วครับ คุณสลินนาคือว่าหลังจากที่ผมได้คุยกับคุณสลินนาไปเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าสัปดาห์ที่แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ใช้เวลากับการเดินสายพูดให้ผู้ลงทุนฟังนะครับ
เกี่ยวกับตัวนี้เหรอคะ
เกี่ยวกับกองทุนตัวนี้ครับก็มีโอกาสได้ไปพูดที่โรงแรมเคมเพนสกี้โรงแรมโฟร์ซีซั่นโรงแรมคอนราดนะครับก็เป็นสถานที่ที่เราจัด
ค่ะ
conference ให้กับลูกค้ากลุ่มต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ค่อนข้างถือได้ว่าเป็น high net worth ก็คือเป็นผู้ที่มีสตุ้งสตางค์ค่อนข้างมากหน่อย
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความ เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์การลงทุนเนี่ยมายาวนานนะครับผมมีโอกาสได้รับคำถามแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ลงทุนหลายๆท่านก็พบว่าแต่ละท่านก็ลงทุนมาเป็น5ปี10ปีแล้วนะครับแล้วก็ลงทุนมีทั้งกองทุนหุ้นกองทุนตราสารหนี้กองทุนประเภทต่างๆทั้งในและต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนก็มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญที่มากพอสมควรแล้วก็มีเงินลงทุนที่อยู่ในกองทุนประเภทต่างๆเนี่ยบางท่านก็เป็นหลัก10ล้านบางท่านก็เป็นหลักร้อยล้านบางท่านก็เป็นหลักพันล้านนะครับก็เสียงตอบรับจากผู้ลงทุนค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่าผู้ลงทุนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็มีประสบการณ์ค่อนข้างมากมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการลงทุนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีโอกาสที่เขาเรียกว่าไปฟังสัมมนาในระดับเขาเรียกว่า world class ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็พอเขาฟังเขาก็เข้าใจในเรื่องของโอกาสที่ว่าในแง่ของ ประชากรโลกเราเนี่ยก็เติบโตอย่างต่อเนื่องอันนี้เราทราบอยู่แล้วแต่ประชากรผู้สูงวัยเนี่ยเติบโตมากกว่าประชากรโดยค่าเฉลี่ยอันนี้แต่ละท่านที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าอายุยืนมากขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ เออ ดูแลตัวเองดีด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการแพทย์ก็พัฒนาขึ้นเยอะนะคุณประภาสเนาะ
ใช่ครับการแพทย์พัฒนาได้ดีขึ้นมากนะครับเพราะบริษัทต่างๆเนี่ยเขาพยายามคิดค้นตัวยาคิดค้นเครื่องมือทางด้านการแพทย์นะคิดค้นในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับรวมทั้งก็มีผลิตทางด้านบุคลากรทางด้านการแพทย์คุณหมอนางพยาบาลต่างๆเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในเชิงลึกของแต่ละสาขาวิชาชีพมากขึ้นเนี่ยก็เลยส่งผลให้อายุยืนมากขึ้นเรื่อยๆในแง่ของประชากรทั้งโลกนะครับปัจจุบันคนเฉลี่ยทั้งโลกเนี่ยก็อายุประมาณสัก
ค่ะ
73.7 ปี
ค่ะ
นะครับเปรียบเทียบกับ5ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72.6 ปีก็คือตอนนี้ทุก5ปีประชากรเราอายุเฉลี่ยเพิ่มขึ้น1ปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในสัก 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยก็อายุเฉลี่ยประชากรจะเพิ่มขึ้น1ปีทุกๆ10ปีที่ผ่านไปเดี๋ยวนี้ทุกๆ5ปีอายุประชากรเพิ่มขึ้น1ปีละก็แสดงว่าในเรื่องของการ การแพทย์ต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเองหรือในเรื่องของอาหารต่างๆเนี่ยส่งผลให้คนเรามีอายุยืนขึ้น
อืม
ซึ่งนั่นแหละครับก็จะส่งผลดีต่อในเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านในเรื่องของ healthcare
ค่ะ
เพราะว่าคนที่แก่มากๆเนี่ยหรือเริ่มแก่ตัวขึ้นเนี่ยก็จะมีลักษณะการจับจ่ายใช้สอยเงินเนี่ยทางด้านเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะครับมากกว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยถึง4เท่าตัว ดังนั้นเนี่ยการที่ประชากรสูงวัยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีจำนวนประชากรที่เติบโตประมาณปีละ 1.9% เนี่ยนะครับแล้วก็คิดว่าในอีกสักประมาณ10ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรผู้สูงวัยทั้งโลกมีตั้งประมาณ 1,200 ล้านคนเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ในเรื่องของตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง healthcare เนี่ยน่าจะได้รับ ผลประโยชน์ในเชิงบวกเมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆเพราะว่าอุตสาหกรรมนี้ก็ค่อนข้างถือได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่บริโภคเวลาไปซื้อสินค้านี่ก็ต่อรองราคาไม่ได้
ค่ะ
ไม่เหมือนกับอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับก็ยังมีการต่อรองราคาหรือการแข่งขันที่สูงๆเนี่ยแต่อุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ผู้ผลิตนะหรือผู้ให้บริการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอำนาจการต่อรองที่สูงนั่นคือมีกำไรที่ค่อนข้างสูงนะ
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ก่อนคุณประภาสช่วงหน้าเนี่ยนะคะมาคุยกันต่อว่าแล้วตัวกรุงศรี Global Healthcare เนี่ยเขาไปลงในอะไรอย่างไรเผื่อว่าผู้ที่สนใจเพราะว่ายังมีโอกาสซื้อได้ถึงสิ้นเดือนนี้ด้วยนะคะสักครู่กลับมาคุยกันต่อค่ะ